กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนนะครับเดี๋ยวผมกับ Moonlight Blade Mobile นะฮะวันนี้นะครับจะพามาดูอีกหนึ่ง quest นะครับที่แบบกัดกินหัวใจเหลือเกินนะฮะเห็นปลาคาร์ฟไหมครับนี่นะฮะ อีปลาคาร์ฟมันมาอีกแล้วนะครับเป็น quest วาดภาพนะครับอย่างอันนี้พี่ผ่านไปแล้วนะครับเลยมาอัดย้อนกลับให้ดูนะครับอย่างแรกนะครับที่ต้องทำนะมันจะมีปัญหาแค่ประมาณ 4-5 รูปเท่านั้นครับอันแรกที่มีปัญหาเลยครับมันจะให้มาวาดภาพพระโพธิสัตว์นะครับใครมาถึงปุ๊บแล้วกด quest ถ้ามันโผล่ขึ้นมานะมันจะแบบไม่มีอะไรให้คุณแล้วอะ มันจะจบอะมันจะไม่มีอะไรครับมันแค่บอกว่าให้คุณไปวาดภาพที่สูงนะครับซึ่งที่คุณต้องไปวาดนะเห็นยอดนู่นไหมนู่นที่มีคนอยู่ครับคุณต้องขึ้นไปตรงนั้นนะครับคำถามคือขึ้นยังไงนะครับบางคนโดดขึ้นทีละขั้นไม่ได้ครับ แม่งสร้างแบบหลังคาไม่เท่ากันวิธีทำนะครับนี่ครับโดดมานี่ โดดมานี่ ครับพุ่งขึ้นไป นะครับนี่นะฮะให้เรามาขึ้นหินตรงนี้นะครับหินตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะ เล็งให้สูงที่สุดนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ครับนี่ก้อนนี้ก็ได้นะครับเล็ง เล็งนะฮะเล็งเล็งนะครับหลังจากนั้นนะครับวิธีทำนะครับกดคุยกันให้เข้าใจก่อนนะครับถ้าเราสังเกตแบบดีๆนะเนี่ยเห็นป่ะที่พี่ mark ไว้ครับเล็งให้มันอยู่ตรงกลางหลังคาเลยครับทำให้มันอยู่ตรงกลางหลังคาครับแล้วนั่นคือจุดที่คุณต้องถ่ายรูปครับเล็งดีๆครับฉะนั้นวิธีการใช้ครับให้กดโดดแล้วบินไปนะครับให้กดโดดแล้วบินขึ้นไปนะครับมันจะไปตกหลังคาพอดีนะครับเล็งกันนิดนึงนะครับก็หลายรอบหน่อยนะฮะไปครับ ปึ๊บครับดู minimap เห็นไหมดู minimap นะครับสังเกตว่าพี่ดู minimap นะโดดขึ้นมาปุ๊บแล้วลงอ้าวร่วงนะครับ ร่วง เดินดีๆไม่ชอบเนี่ยชอบทำคลิปไปโม้ไปเนี่ยร่วงนะครับ พยายามขึ้นไปให้อยู่บนนี้นะครับแบบเมื่อกี้นะครับบินขึ้นไปให้ได้นะครับแล้วรับรองว่าคุณจะผ่านแน่นอนนะครับคุณจะผ่านแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขออยู่ที่ประมาณนี้นะครับไม่โดดขึ้นไปให้ดูอีกรอบแล้วนะฮะแต่ขึ้นไปหลังคาบนสุดให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปกันนะครับอ้าวขึ้นมาได้เฉยนะฮะเนี่ยครับขึ้นมาได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปครับว่าอีกจุดหนึ่งที่มันมีปัญหาเวลาคุณวิ่งแล้วมันคือจุดไหนครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ จุดถัดมาที่มีปัญหานะครับเวลาคุณกดวิ่ง quest มานะครับมันจะเป็น quest ที่เขียนขึ้นมาว่าเป็นชายหาดหิมะโปรยนะครับไอ้ตรงเนี้ยนะปัญหาเลยครับคือมันไม่รู้อยู่ไหนนะครับเอาง่ายๆครับมันหยุดตรงไหนไม่รู้นะครับให้คุณหมุน map นะพยายามหมุน map มองไปให้เจอนะครับคุณจะเห็นอิสาลาเนี่ยอิสาลาเนี่ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับนี่ครับกด map ใหญ่ให้ดูก็ได้นะครับนี่นะครับนี่อยู่แถวๆนี้นะอยู่แถวๆนี้นะครับคุณเดินขึ้นไปนะครับนี่ศาลาอยู่นี้ครับปึ๊บวิ่งเข้าไปตึ๊บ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 ครับเข้ามายืนข้างในตรงนี้นะครับมันจะขึ้นคำว่าวาดรูปมาให้คุณดูนะครับหลังจากนั้นนะครับกดวาดรูปครับเป็นอันผ่านและเราจะไปสู่ quest ถัดไปทันทีนะครับคุยกับจิตรกรเหมือนเดิมแล้วไอ้ที่มีปัญหามันจะตามมาทันทีนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่จุดถัดไปกันครับไปครับ จุดถัดมานะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตรงรูปปั้นนะครับ คือถ้าใครเคยเปิด quest แล้วเนี่ย มันจะมีขึ้นใหม่อันนึงให้แบบกดอ่านนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ไม่ได้มาผิดจุดนะฮะ เล็งดีๆนะครับ เล็งดีๆนะครับ ขยับซ้ายขยับขวาเล็กน้อยนะครับ มันจะเป็นวาดรูปขึ้นมาให้คุณนะครับ แล้วก็กดวาดรูปลงไป แค่นี้ครับ คุณผ่านแล้วชิวๆนะครับ จากนั้นกลับไปหาจิตรกรและรับ quest โคตรยากถัดไปได้เลยฮะ คราวนี้พอมาถึงตรงนี้นะครับ ปัญหาถัดมานะครับ คือคุณต้องขึ้นไปอยู่บนยอดนั้นครับนะครับ กดเนี่ยวาดความทรงจำอะไรก็ไม่รู้ครับ อยู่ข้างบนคำถามคือขึ้นยังไงวะพี่นะครับ เหมือนเดิมครับ ไปหาอะไรก็ได้ครับ ที่มันสูงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณใช้บินโดดขึ้นไปครับ นะฮะนี่ครับ โดดไป โดดขึ้นไปนี่ครับ โดดขึ้นไปนะฮะ โอ้โห โดดอะไรวะกู สักครู่นะครับ มันถึงปะวะ คิดว่าถึงนะฮะ คิดว่าถึงนะครับ อาจจะไม่ต้องบินก็ได้นะครับ ถึงนะครับ อย่างนี้ชิลนะครับ โดดครับผม มันอยู่บนหอนี่แหละ มันอยู่บนนี้นี่แหละ นี่ วาดไป นี่ครับ เมื่อจบตรงนี้นะครับ มันยังไม่จบนี่ครับ ไอจิตรกรยังไม่จบนี่ฮะ เราต้องไปต่อนะครับ ไปต่อนะครับ มาครับ มาครับ ไปไปฮะ ไปฮะ ปึ๊บ อ่ะ จิตรกร อ่ะ มึงเจอกูหน่อยมา ไปต่อครับ แต่เมื่อรอบนี้พอคุยกับ NPC นะครับ จะเด้งอย่างนี้ทันทีนะครับ คือจบแล้วนี่ครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ยากๆอ่ะ มีแค่ประมาณ 3-4 อย่างครับ ที่เหลือคือมันไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น แค่คุณต้องบินให้เป็นแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ ว่าคุณจะใช้การบินได้ไหมอะไรยังไงครับ อันนี้ ต้องบินจริงๆนะครับ มีแค่บินจุดเดียวที่เหลือคือไม่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันครับ